สบายดีมีสุขพี่น้องปองป่ายสุขขู่สุขคนนะครับวันนี้บ่าวแอ๊กก็จะพามาเที่ยวมาชมบ้านหนองฮีตำบลหนองฮีอำเภอป่าปากจังหวัดนครพนมของเฮาเบิ่งด้านหลังของบ่าวแอ๊กนะครับคุณพ่อคุณแม่ทั้งสามนะครับเนาะฝีไม้ลายมือในการเครื่องจักรทรงจักสานของอีสานบ้านเฮาตื่นเช้าได้งานหลาย ตื่นสายได้งานน้อยอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาจะนำพาให้เรายากจนนะครับเนาะด้านหลังของบ่าวแอ๊กเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เบิ่งในนี่ฝีไม้ลายมือเนาะครับเนาะ เครื่องหัตถกรรมฝีมือทำจากฝีมือล้วนๆเนาะครับแล้วเบิ่งแน่นี่ร่วมกันแล้วก็200กว่าปีพอได้แม่แม่ทั้งหลาย หูยังดีจะไปนินทาเพิ่นเด้อกระซิบกระซิบพี่น้องตามมาเบิ่งฝีไม้ลายมือในการทำของเพิ่นเนาะเป็นจังไดตามมาครับนี่บ่าวแอดก็จะพามาที่บ้านหนองฮีตำบลหนองฮีอำเภอป่าปากจังหวัดนครพนมของเฮามาเบิ่งเนาะครับเนาะศิลปะลวดลายเนาะครับในการถักทอเนาะครับจาก ต้นพอกต้นไผ่ฝีมือหัตถกรรมเนาะครับเครื่องจักรสอกจักสานเบิ่งในคุณแม่เพิ่นนะวัย80กว่าปีได้อพี่น้องเบิ่งโอ้โห อ่อนซอนเพิ่นสานขอกสานของพี่น้อง เบิ่งในนี่สามไอ้น้องนะครับรวมกัน200กว่าปีแล้วนะครับพี่น้องเบิ่งในนี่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 คุณแม่กระสานกระตงกระต้าพร้อมนี่เบิ่งในนี่นี่นี่โอ้โห นี่จะเป็นหัตถกรรมในครัวเรือนเนาะครับพี่น้องหารายลงได้นี่ก็80กว่าปีคือกันเด้อพี่น้องเพิ่นนี่เพิ่นสิแบ่งงานกันใครสนใจเนาะครับเนาะตะกงตะกร้านะครับมาจักตรงจักตอกเห็นบ่เนี่ยนอกเหนือที่เราจะไปด้วยที่บ้านครับตอกคำเตย
บ่จักดอก
บ้านโพสนดน้อยโพสนดใหญ่โพนค้อโพนสวรรค์นะเขาก็จะทำไปอีกแบบหนึ่งแต่ทางนี้เพิ่นจะสานกระตอกกระต้าเนาะครับข้องและก็กระหยอกกระหยังไว้ไปหาหอกหาเห็ดไปซ่อนนกซ่อนเหนียวเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือของคนอีสานบ้านเฮาพี่น้องเบิ่งในนี่เนี่ยคุณแม่เนี่ยโอ้ยอ่อนซอนยังแข็งแรงหูก็ดีเด้อจะไปนินทาเราได้ เออเราตอบมาเราตกใจได้หูเราบ่ได้ฮ้องใส่คือผู้ไทยอื่นได้เบิ่งเนี่ยยังดีอยู่เลยคุณแม่นะสัดแจ๋วนะเบิ่งในนี่85หรือ 86 เลย
ตาก็เห็นหูอยู่
86เนี่ย คุณแม่อะไรนะ
แม่ยน
คุณแม่โยนเนาะครับนั่นละส่วนคนคุณแม่นี่ก็แม่อะไรเนาะ
คุณแม่ยัน
แม่ยันพ่
สงวน
อสงวนเนี่ยฝีไม้ลายมือในการจักตรงจักตอกนะโอ้โห สุดโต่งพี่น้องบ่าวแอดเราเห็นแล้วก็โอ้ยอ่อนซอนนครพนมมาผ่านมาพบมาเจอเบิ่งแน่เนี่ยพี่น้องเบิ่งคุณแม่แต่ละคนแต่ละคนน่ะเก่งฝีไม้ฝีมือเนี่ยนี่แหละสืบทอดสืบสานจากให้ลูกให้หลานได้เฮ็ดได้เป็นเนาะแม่เนาะเบิ่งแน่นี่หา
จ้า สืบสานมากับอยู่นำพ่อนำแม่อันนี้ก็ได้
แม่นครับสิหาบ่ได้อีกเลยได้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยบ่ได้แล้ว
เบิดยุคเบิดรุ่นพ่อแม่แล้วก็เบิดเฮาอยากมาถ่ายทอดให้เห็น ไม่ว่าจะเป็นไม้กงไม้กวาดเนาะเพิ่นก็นั่งเฮ็ดกันนะสามไอ้น้องเพิ่นอยู่ตรงนี้น่ะเบิ่งแน่โอ้ยอ่อนซอนบ่าวแอดเหรออยากให้เอื้อยให้อายเนาะครับแม่ไผเห็นและสนใจ ฆ้องหรือกระหยอกกระหยังเนาะครับทักทายบ่าวแอดมาก็ได้เนาะครับเนาะบ่ยากเนาะครับใครสนใจเนาะเนี่ยซอยสนับสนุน
โอ้ย
ตาและยายเนี่ยนี่เบิ่งแน่นี่
ซอยการเท้า
แม่นครับ ตรงนี้สุดยอดมากๆคือตำบลหนองฮีของเฮาเบิ่งแน่คุณพ่อเพิ่นก็ได้เนี่ยเพิ่นก็หารายได้เนาะสร้างเสริมรายได้ให้แก่ครอบครัวกระหยังได้อันใหญ่อันน้อยอันเท่าไหร่แม่
อันน้อยๆแท้หันกะ60 บาท
60 บาทเนาะ
จ้าก็ยังน้อยๆน่ะ
ครับ และก็ฆ้องได้ซะ
ของกะอันนี้ให้ละ120
120โอ้ยถูกแสนถูก แต่ถ้าเป็นในน้ำฝีไม้ฝีไม้ลายมือของเพิ่นเนี่ยมันถูกมากๆเลยนะครับ แต่เบิ่งในคุณแม่เพิ่นยังขาย120เองนะครับพี่น้องถูกสุดๆน้อยสุดๆเดี๋ยวบ่าวแอดจะพาไปดูเนาะครับว่ามันเล็กใหญ่ขนาดไหนเนาะอันนี้เวลาเราไปหาปูหาปลาหรือว่าไปผู้ใดมักถือศอกถือเสียมไปลุย
อันน้อยรุ่นนี้ก็100
ขุดจิหลอกจิล่อเด้อแม่เนาะ
จะล่อ เอามาคุยจะล่อ
ง้ายงับง้ายงับง้ายงับได้เลยนะพี่น้องเว้ยในตรงนี้คือเบิ่งในคุณแม่เนี่ยอ่อนซ้อนนะหลีพี่น้องเบิ่งเป็นตาฮักเป็นตาเพงนะ เบิ่งลาวเฮ็ดนะตาก็ยังเห็นหุ่งอยู่ได้อพี่น้อง ฝีมือของคุณแม่เพิ่นน่ะเบิ่งแน่
นี่หูเข็มก็ได้เข็มน้อยๆนั่น
ป๊าดอย่าอายุวัฒนะบ่ได้มาถามแม่เนาะ เบิ่งแน่นี่ เราจะหาดูไม่ได้เลยนะครับ ฝีไม้ลายมือในการทำ เกี่ยวกับเครื่องจักรส่งจักสานเนาะแม่เนาะผู้ใดก็แต่ละโซนแต่ละโซนเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นแบบ ตำหอกตำหืบเห็นบ่ดีเพิ่นอันนี้ตรงนี้เพิ่นสิเฮ็ดเป็นไอ้หยังเฮือฝาปิดเนาะ
ฝาปิด
เออฝาปิดฆ้องบ่ให้จิลงจิลอออกบ่ให้ปลาออกพี่น้องเพิ่นก็มีสูตรของเพิ่นเลยเบิ่งแน่นี่ตาเพิ่นเห็นหุ่งเลยเด้อพี่น้องเอ้ยหูเพิ่นก็ดีดีคุณแม่นะ ความจำดีมากๆเลยเนี่ย เบิ่งแน่นี่ ผ่านไปผ่านมาเราจะมุ่งหน้าไปนครพนม เราจะเห็นอยู่บ้านหนองฮีเนาะครับเนาะตรงถนนดำเลยเลยไอ้ บ้านแม่หามาหน่อยหนึ่งเนาะแป๊บเดียวนะครับ จะมาเห็นคุณแม่เพิ่นก็จะห้อยอยู่ในป่าบ้าตามบ่าวแอดมาเบิ่งกันว่า มันสิงามขนาดไหนเนาะฝีไม้ฝีมือของคุณแม่เนาะเดี๋ยวบ่าวแอดไปเบิ่ง
ไอ้น้องกันแล้วกับแม่หากัน
ครับ เนี่ย พอคุณแม่กับคุณพ่อเป็นทักทอเรียบร้อยเพิ่นก็จะมาห้อยตรงนี้เนาะครับเนาะไซส์เล็กไซส์ใหญ่โอ้ใครสนใจตะกอกตะกร้าเนาะพี่น้องทำมาจากไม้พงไม้ไผ่เนาะครับเนาะไอฝีไม้ลายมือเนาะครับเนาะซอยสนับสนุนเบิ่งพี่น้องเบิ่งมันเบิ่งในนี่เนี่ยงาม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 อหลีเด้อพี่น้องสุดฤทธิ์สุดโต่งตัวนี้น้อยเนี่ยตะมุตะมิเนี่ยครับเบิ่งแน่ งามๆเลยเนี่ยให้เด็กน้อยเนาะเพิ่นพายไปกระตอกกระตาน้ำพ่อน้ำแม่เนาะอันนี้ไปหาหอกหาเฮ็ดเนาะพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นไม้กวาดฟางมะพกมะพร้าวก็มีนะพี่น้อง สุดยอดมากๆเลยเนาะครับเนาะของจังหวัดนครพนมของเราอยากสืบให้ลูกให้หลานสืบทอดสืบสานเบิ่งเนี่ยกว่าจะได้แต่ละอันแต่ละอันอย่ามาติคำว่าแพงเด้ ไอ้คือมาแพงแท้โอ้กว่าจะได้แต่ละอันแต่ละอันเพิ่นจะสานนั่งกับพากันสานคักสานแน่แท้เด้พี่น้องเอ้ยนี่ก็คือเป็นธุรกิจครอบครัวเนาะนี่เบิ่งของก็งามงามพี่น้อง สุดยอดมากๆเลยเนาะเนี่ย เบิ่ง งามหลายเนาะ เนี่ย ของดีจังหวัดนครพนม ฝีไม้ลายมือของคนนครพนมเฮาสุดยอดเนาะครับเนาะ ภูมิปัญญาชาวบ้านของเราเนาะครับ ทำมาจากไม้ไผ่นะ สุดยอดอีหลีนะพี่น้อง เบิ่งแน่ คุณพ่อคุณแม่ทั้งสามท่านเนาะครับเนาะ มาก็จะเห็นเพิ่นนั่งถักทอ ผู้หนึ่งก็เพิ่นก็สานนั่น เหลาตรงเหลาตอกนี่ เพิ่นก็จักสิไปหาหยัง เพิ่นว่าเพิ่นก็เอาไว้นี่แหละนี่ ภูมิปัญญาชาวบ้านของเพิ่นนี่แหละพี่น้อง ลูกหลานสิหาเบิ่งยงเบิ่งยากก็ได้แบบนี้นะ มันจะบ่ค่อยมีนะคุณแม่เนาะ เนี่ย อยากให้สืบทอดสืบสานไว้ อนุรักษ์ไว้ให้เห็นกันนะ เบิ่งแน่ แต่ละโซน แต่ละโซน ไม่ว่าจะเป็นบ้านโพนค้อ โพนสวอก โพนสวรรค์ เขาก็จะทำเกี่ยวกับพวกติ๊บคงติ๊บข้าว ทางเฮากะ คุณพ่อคุณแม่กะมีกระหยอกกระหยัง ข้องเคิ่ง กระตอกกระต้า หรือว่าจะเป็นแบบไม้กงไม้กวาดทางมะพอกมะพร้าวเนาะแม่เนาะ ตรงนี้นะคือจะมาเห็นคุณแม่อยู่นี่ทั้งสามคน โอ้โห เป็นตาฮักเป็นตาแพงเลย ปะล่อยปะล่อยอยู่บนปานสาว 14 15 พอได้พี่น้อง เบิ่งแน่นี่คือ เอ๊ะ ยกมือผ่านไปผ่านมา บ่าวแอดละอดบ่ไหว ตรงเนี้ย
โอ้ยนะ ไม้กวาด
คักหลายนี่ให้บอก บัดนี้บ่าวแอดก็พามาเที่ยวมาชมฝีไม้ลายมือคุณพ่อคุณแม่เรียบร้อยเนาะครับ บ่าวแอดสิขออำลาพาจากก่อนเด้อพี่น้อง ขออยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเนาะครับ มามั่งมีเงินทอง ร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีตลอดไปเนาะครับ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนครพนม ปกปักรักษา เอื้อยอ้ายน้องนุ่งให้อยู่ดีสบาย สุขคู่สุขคนเด้อ ฮักหลายแพงหลายครับ มาซอยสนับสนุนเพิ่นแหน่เด้อพี่น้อง ผ่านไปผ่านมากระหยอกกระหยังของเขิงงาม พี่น้องอยู่บ้านหนองฮี ไปแล้วครับ ฮักหลายแพงหลายเด้อพี่น้อง ไปแล้วครับ